โดนหักหมดโอ้ตายห่าแล้ว มีหนี้เยอะเหรอคะถึงโดนหักหมดอ่ะมีหนี้เหรอ เห็นใจนะคะไม่เป็นไรสู้ๆให้กำลังใจสู้ๆชีวิตมัน ชีวิตที่ดีรอเราอยู่ข้างหน้าแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ชีวิตที่ดีรอเราอยู่ข้างหน้าค่ะแต่ไม่รู้ว่ารออยู่ที่ไหน <laughs> ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอมันเองนะคะสิ่งที่เรียกว่าชีวิตที่ดี นะคะ ถ้าเป็นอาจารย์เบียร์ ป่านี้พวกเธอโดนด่าและคืออะไรคะถ้าเป็นอาจารย์เบียร์ป่านี้พวกเธอโดนด่าและคือ โดนด่าว่าไงไม่ด่าหรอก ไม่ด่าหรอกค่ะ ไป อีก3บ้านแม่ไปอีก3บ้าน250กรัมค่ะคุณน้องมะลิมีโปร2ถุงลด200ด้วย มีโปร2ถุงลด200ด้วยกดตะกร้าได้เลยตะกร้าที่ปักเนี่ยเป็นแบบเกรดพรีเมียมแผ่นใหญ่ ไป ไปกดตะกร้าค่ะ ไปเลย สวัสดี912ท่านนะจ๊ะ จะซื้อทุเรียนทอดพรีเมียมกับทุเรียนกวนพร้อมกันทำไม่ได้ซื้อได้ค่ะพี่ก็กดทีละอย่างพี่ก็กดชำระทุเรียนทอดก่อนเสร็จแล้วพี่ก็กดเข้าตะกร้าใหม่แล้วพี่ก็ไปกดทุเรียนกวนแล้วเดี๋ยวออเดอร์มันส่งพร้อมกัน มันส่งวันเดียวกันออเดอร์ทั้งหมดที่สั่งคืนนี้พรุ่งนี้จัดส่งทันทีค่ะ คุณพี่จ๋าพี่ต้องทำแบบนี้จ้าเพราะมันอยู่คนละตะกร้า มันอยู่คนละตะกร้าพี่กดทีละตะกร้าจ้าพี่ใจเย็นก่อนจ้า กดคนละตะกร้าจ้า ใจเย็นจ้า <laughs> พี่ลองกด นี่ชิ้นเล็กๆเป็นแบบนี้มีเกรด B ไง เกรด B เกรด B นี่150กรัมอันนี้ถูกเกรด B 150กรัม อ่ะ150กรัม190บาทมีโปร2ถุงเหลือ350อันนี้สำหรับคนงบน้อย นี่อันนี้เกรด B รสชาติทุกอย่างเลย รสชาติทุกอย่างเหมือนกับเกรดพรีเมียมเลยเพียงแต่ว่าชิ้นเล็กกว่าแค่นั้นต่างกันแค่ขนาดชิ้นแต่คุณภาพและรสชาติเหมือนกันทุกอย่างเลย การันตี การันตี กดเลย ไว้ใจแพรรี่ซีไว้ใจซีทำไมไม่ไว้ใจดิฉันเนี่ย กดตะกร้าเลย นี่ไปปาก กินแล้วไม่อ้วนเพราะบ้วนทิ้งได้หมดเลยมึงซื้อไปแล้วมึงจะกินหรือไม่กินมึงจะบ้วนมึงจะคายได้หมดเลยซื้อไปแล้วจะเอาไปทำอะไรก็ได้ขายให้ทุกอย่าง มันเป็นเรื่องของลูกค้าแล้วจะซื้อเอาไปทิ้งก็ได้เอาไปให้หมากินยังได้เลยไม่ว่าเลย ขอแค่สั่งกดตะกร้าแล้วคุณจะเอาไปทำอะไรอันนั้นเรื่องของคุณแล้วดิฉันมีหน้าที่ส่งสินค้าให้อย่างเดียว คุณจะสั่งคุณจะซื้อคุณจะกดแล้วคุณจะไปทำอะไรกันก็เรื่องของคุณละ ไป กดตะกร้ากดตะกร้า อันนี้สำหรับคนงบน้อยเลยอันนี้สำหรับคนงบน้อยเลยไปกดอันนี้ อันนี้สำหรับคนเอาจริงหรือเปล่าล่ะเขาซื้อแล้วเขาจะไปทำอะไรเรื่องของเขาสิ ไม่ต้องไปโกรธเขาเขาเป็นลูกค้าซื้อไปแล้วทำอะไรได้หมดเลยแล้วแต่เลย แล้วแต่ปุ๊ รู้จักไหมแล้วแต่ปุ๊ แล้วแต่ปุ๊จ้ะ จะไปไหนคะ <laughs> โอ้ยเหนื่อย ป้าชื่นมาคุยกับคนพวกนี้ให้หน่อยสิเหนื่อยมาก ไปไหนก็ได้ไม่ต้องวุ่นวาย วุ่นกันไปหมดยุ่งกันไปหมด ไปไหนไปไหนถามอยู่ได้ พี่เกียร์ตอบ กด ตะกร้าก่อน กดตะกร้าก่อนถ้ากดตะกร้าแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าไปไหน กดตะกร้าก่อนจ้าแล้วเดี๋ยวจะบอกจ้าไปข้างหน้าจ้ามาจากข้างหลัง ไปข้างหน้ามาจากข้างหลังค่ะโอเคไหมคะ ไม่มีปลายทางค่ะเพราะมันเป็นของกินมันส่งปลายทางไม่ได้เพราะว่ามันมีคนที่แบบไม่รับผิดชอบสินค้าเยอะมันกดสั่งแล้วมันไม่จ่ายตังค์คุณพี่จ๋า ไม่ใช่มันกดเก็บปลายทางแล้วมันไม่รับสินค้าแล้วสินค้ามันตีกลับทุเรียนที่ฉันก็แหลกหมด ทุเรียนที่ฉันก็แหลกหมด คุณพี่ต้องเข้าใจดิฉันนะ คุณพี่ก็ต้องเข้าใจแพรรี่ด้วยในบางมุมอยากเปิดมากแต่ว่านิสัยคนไทยมัน เปิดได้มันต้องเป็นของใช้อ่ะเป็นพวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่เสียหาย เก็บปลายทางได้แต่ของกินเขาไม่เปิดปลายทางกันหรอกค่ะ เปิดไม่ได้จริงๆ เข้าใจดิฉันนะ เข้าใจติ๋มเถอะ เข้าใจติ๋มเถอะ หนึ่งบ้านกดเลย หนึ่งบ้านจ้าหนึ่งบ้าน รอกินทุเรียนนะคะโอเคพี่ฟูจิขอบคุณค่ะสั่งไปกี่ถุง สักหนึ่งบ้านแล้ว สั่งแล้วพรีเมียมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พอจบ ขอบคุณพี่ต้อมนะคะ ออเดอร์ยังไม่ ขึ้นเลยเนี่ยอย่าโกหก กันนะ ออเดอร์ยังไม่ขึ้นเลยมาสั่งอะไร บ้านสวยจัง พี่ก็สร้างสิคะพี่ชัญญาการ อยากเห็นตัวเองอยู่บ้านแบบไหนเราก็ทำบ้านแบบนั้นวางแผนดีๆทำดีๆ แล้วก็ค่อยๆทำอย่าใจร้อนบ้านดิฉันก็ไม่ใช่ทำแบบพุบพับพุบพับนะดิฉันใช้เวลาตั้ง 3-4 ปีถ้าใครตามดิฉันน่ะบ้านดิฉันไม่ได้แค่เพิ่งสร้างปีนี้นะคะ ดิฉันเริ่มตั้งแต่ซื้อที่ดิน ถมดินทำกำแพง กว่าจะสร้างบ้านไอตัวสร้างบ้านนะเพิ่งสร้างปีนี้ แต่กว่าจะวางผังวางแผนคิดอะไรอยู่ในหัวเนี่ยโอ้โหใช้เวลาตั้ง 3-4 ปี นะคะเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ย 3-4 ปีแล้วเนี่ย ทำมาเรื่อยๆค่อยๆทำ นะคะเราก็หาไปด้วยทำไปด้วยเก็บไปด้วย ก็ค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็สำเร็จ นะเราก็จะได้มีบ้านอยู่ในแบบที่เราอยากเห็นอยากอยู่ แค่นั้นเลย นะคะแค่นั้นเลย ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคน อยากอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอ่ะอยากเห็นตัวเองแบบบ้านตัวเองแบบมีต้นไม้เยอะๆมีไม้ดอกไม้ผลถึงหน้าฤดูผลไม้ก็มีผลไม้ที่บ้านให้กินไม่ต้องไปหาไปซื้อ หิวมะม่วงก็มีมะม่วงให้กินหิวมะยงชิดก็มีมะยงชิดให้กิน นู่นนี่นั่น ก็ว่ากันไป กดตะกร้านะคะกดตะกร้าเลย1ถุงไป คุณชัญญาการกดตะกร้าก่อน กดตะกร้าก่อนนะสักหนึ่งบ้านก่อนไปทุกอย่างมันมีคำตอบกดตะกร้าก่อน คำตอบอยู่ในตะกร้านะคะกดตะกร้าเลยนี่ขึ้นฮอต88แล้วนะ ขึ้นฮอต88แล้วนะจ๊ะขึ้นฮอต88แล้วนะ ขึ้นฮอต88แล้ว สักหนึ่งบ้านช่วยกัน สักหนึ่งบ้านช่วยกันค่ะขึ้นฮอต88แล้ว ทุเรียนกวนอร่อยมากคุณพินขอบคุณค่ะ เราคัดแต่ของเกรดพรีเมียมมาขายนะคะบอกก่อน เราคัดแต่ของเกรดพรีเมียมมาขายนะคะไม่พรีเมียมเราไม่ขายนะคะสโลแกนดิฉันแพรรี่ไพวัน เราขายแต่ของพรีเมียมค่ะ เดินทางปลอดภัยขอบพระคุณจ้าขอบคุณค่ะสวัสดี600ท่านนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ ไปทุกคนก่อนที่จะถึงปั๊มนะเดี๋ยวถึงปั๊มดิฉันลงไลฟ์แล้วนะ ดิฉันลงไลฟ์แล้วนะฉะนั้นคุณใครอยากอุดหนุนดิฉันนะขอสักคนละบ้านไม่ได้เลยเหรอ กดให้หน่อย1ออเดอร์แค่นั้นเอง ถือว่าให้กำลังใจติ๋มนะถือว่าติ๋มขอ ให้กำลังใจติ๋มหน่อย ให้กำลังใจติ๋มหน่อยค่ะถือว่าติ๋มขอ ไป621ท่าน ไปเลย ใครติดตาม Creator Live ก็ขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆพรุ่งนี้จะกดให้ติ๋มนะติ๋มชื่นชมครับขอบคุณค่ะ ได้กดวันนี้ก็ได้กดพรุ่งนี้ก็ได้แล้วแต่นะคะแต่ตะกร้าจะอยู่ตลอดนะจ๊ะ มีผ่อนจ่ายไหมโอ้ยกินทุเรียนทอดแค่ถุงเดียวอย่าถึงกับผ่อนจ่ายเลยค่ะเอาถุงเล็กไปเลย190 บาทถุงเล็กแค่190 บาทเอง ถุงเล็กแค่190 บาทเองค่ะกดตะกร้าได้เลยถุงเล็กแค่190 บาทเอง ถือว่า support กันให้กำลังใจกัน กวนมีทอดมีนะคะใจดีสามารถกดตะกร้าได้เลย619ท่านกวนมีทอดมี กำลังดูสินค้าหมายเลข2จัดไปค่ะจัดไปค่ะกวนมีทอดมีนะ ใจดีกดตะกร้าเด้อ ไป ขออีก7บ้านนะคะขออีก7บ้านค่ะ ขออีก7บ้านสุดท้ายนะจ๊ะใครใจดี600ขอ7คนค่ะ600ท่านขอแค่7ท่านนะคะกดตะกร้าให้หน่อยนะจ๊ะ ขอ7ท่านจ้าไป7ท่านมีไหมจ๊ะ7ท่านจ้ะ กวนมีทอดมีจ้ะกดตะกร้าได้เลย7ท่านจ้ะ ไป มีไหมเอ่ย7บ้านจ้ะแม่7บ้านนะจุดนี้ ขอแค่7บ้าน7คน มาเลย ขอแค่7บ้าน7คน ขอให้แล้วค่ะ ไป ขอ7บ้านนะจ๊ะใครใจดีกดตะกร้าได้เลยเด้อ7บ้าน7ใจ ใครยังไม่เคยทานทุเรียนทอดแพรรี่กดตะกร้าได้เลยจ้ะ นะคะพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง พร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟถึงหน้าบ้านพรุ่งนี้จัดส่งทันทีนะคะ กวนมีทอดมีใจดีดูตะกร้า กวนมีทอดมีใจดีดูตะกร้านะคะ ดูตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลย กดตะกร้าได้เลย กดตะกร้าได้เลย619ท่านสวัสดีจ้ะ ไป1บ้านมาแล้วขอบพระคุณค่ะ1บ้านมาแล้วจ้า1บ้านมาแล้วเนาะมาแล้ว1บ้านมาแล้ว นี่ เหลืออีก6บ้านค่ะแม่เหลืออีก6บ้านจ้า อีก6บ้านค่ะแม่อีก6บ้านเหลืออีก6บ้านจ้า ไปเหลืออีก6บ้าน อีก6บ้านเท่านั้น ไป ถึงกัน6บ้านมาแล้ว6บ้านแล้วไปขอบคุณพี่สำราญนะคะแชร์ไลค์หน้าดูเลยเอ้ากดแชร์เข้าไป ช่วยกันแชร์แชร์ได้แชร์ไปแชร์ได้แชร์ไป แชร์ได้แชร์ไป มาเอาอีก1บ้านมาแล้วเหลือ5บ้านจ้า เหลือ5บ้านจ้า เหลือ5บ้านจ้ามาแล้ว เหลือ5บ้านค่ะ เหลือ5บ้านนะคะ มีไหมคะแม่กดตะกร้าเลยเหลือ5คนค่ะขอ5คนสุดท้ายเร็ว ก่อนลงไลฟ์5คนนะคะขอ5คนนะจ๊ะ5คนที่ไม่เล่น นะใครเล่นพักก่อนขอคนไม่เล่นค่ะ5คน จะกลับมาพบกัน ขอคนไม่เล่นนะคะ5คนที่ไม่เล่นนะใครเล่นพักก่อน ไป ใครเล่นพักก่อนนะ5คนนะ อยากกินปลาอินทรีเดี๋ยวรอเลยไม่อยากขายแล้วเหมือนกันแต่มันยังขายไม่ได้ ไอ้ที่ของมีก็ไม่กินไอ้ที่ของอยากกินมันก็ยังขายไม่ได้จะให้แม่ค้าทำยังไง เวลาตอนขายไม่ค่อยจะซื้อกัน แล้วดิฉันก็ดันเป็นคนขายของตามฤดูกาลซะด้วยสิ <laughs> เห็นปะล่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละทุกคนเห็นปะล่ะ ไปกดตะกร้าค่ะกดตะกร้า กดตะกร้ากดตะกร้า มันไม่มีไปซื้อที่ตลาดใกล้บ้านหล่อนไปก่อนโอ้ย ถุงใหญ่ที่ถืออยู่ค่ะ ไปซื้อที่ตลาดใกล้บ้านหล่อนไปก่อนมันไม่มีฉันขายให้หล่อนไม่ได้ กดตะกร้ากดทุเรียน มันยังไม่มีไม่มีก็คือไม่มีมันไม่สามารถบังคับให้มันมีได้เข้าใจไหม you know โอเค กดตะกร้าเลย กวนมีทอดมีกดตะกร้าเลย บาย ไปเมื่อกี้บอกเหลือแค่5บ้านเอง5บ้านสุดท้ายเองไปแม่จบแล้ว5บ้านสุดท้ายนะลงไลน์แล้ว นะที่ขายก็ แต่เข้าใจคนเขาเคยได้กินแล้วมันอร่อยไงแต่มันไม่มีจริงๆมันไม่มีให้ขายจริงๆค่ะแม่ต้องตื่นกันก่อนนะใจเย็นๆนะ ถ้าเดี๋ยวมีจะบอก มันไม่มีจริงๆมันไม่มีจริงๆเรียบร้อยค่ะขอบพระคุณค่ะ ไป5บ้านขอแค่5บ้านเลยจบๆเดี๋ยวแวะปั๊มแล้วเนี่ย แวะปั๊มก็ลงไลน์แล้วนะพักก่อน ที่ถืออยู่ตะกร้าเดี๋ยวปักตะกร้าให้นี่ไงปักตะกร้า ตะกร้าที่ปักอยู่เลยเนี่ยไป5บ้านแม่เนี่ยตะกร้าที่ปักอยู่นี่ไงคะไปเลย เนี่ยไป กดแล้วได้คูปองลด 10% ด้วยขอบพระคุณค่ะนี่เนี่ยที่ปักอยู่เนี่ยโอ้ยเวลเยอะมากอ่ะพี่เวล31เลยอ่ะ แสดงว่าส่งของขวัญเยอะเนี่ย เป็นเทพหรือเปล่าเนี่ยเวล31ดิฉันออกจากวงการในนี้มาแล้วนะแต่ก่อนโอ้โหส่งของขวัญฉ่ำเหมือนกัน มีอยู่ช่วงหนึ่งหน้ามืดตามัวส่งของขวัญเปย์ฉ่ำเลย <laughs> ดีนะออกจากวงการ PK มาได้โอ้แต่ก่อนส่งของขวัญแบบ เงินออกจากบัญชีอะไหลแบบปุ๊ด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 เลยอะ ไปช่วยเขาไงไปช่วยเด็กมันไงเด็กมัน PK กับคนอื่นเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เด็กมันแพ้ไงเราก็ส่ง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 โอ้โหเงินไหลออกจากบัญชีบึบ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 ทุกวันนี้รู้สึกแบบโล่งใจมากออกจากวงการเปย์ของขวัญมาได้ ตอนนี้มีแต่ตะกร้าอย่างเดียวตะกร้าเงินเข้าตะกร้าเงินเข้า เหลือ3บ้านสุดท้ายค่ะ คุณแม่จ๋าเหลือ3บ้านสุดท้ายค่ะช่วยหน่อย ไป ไปเหลือ3บ้านสุดท้ายค่ะ ใช่แต่ก่อนส่งเยอะมากของขวัญน่ะส่งปลาวาฬส่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวเองก็เคยได้เยอะเหมือนกันนะตอนสมัยอยู่วงการ PK อ่ะแต่มันก็แบบ ทำไมไม่ส่งฟรีส่งฟรีก็ขาดทุนสิเจ๊มันส่งฟรีไม่ได้ ส่งฟรีก็ขาดทุนสิ ส่งฟรีดิฉันก็ขาดทุนสิกำไรหายหมด ซื้อของก็ต้องมีค่าส่งค่ะ ซื้อของก็ต้องมีค่าส่งค่ะเจ๊ส่งฟรีเอาอะไรอ่ะ ค่ากล่องค่าน้ำหนักดิฉันส่งดิฉันก็เสียตังค์นะคะ เวลาดิฉันส่งไปรษณีย์ส่งอะไรดิฉันก็เสียตังค์ให้คุณนะคะ แล้วดิฉันคุณจะมาส่งฟรีแล้วดิฉันจะกำไรที่ไหนละช้าถามแบบ แปลกๆส่งฟรีไม่ได้ค่ะกำไรไม่เหลือค่ะ กำไรไม่เหลือ เห็นใจเถอะเห็นใจแพรรี่ด้วย นะจ๊ะคุณพี่3บ้านสุดท้าย500ท่าน3บ้านสุดท้าย ไป FC มหาสมปองมีราคาพิเศษเท่ากันหมดค่ะไม่มีพิเศษค่ะ ไม่มีพิเศษค่ะที่นี่เท่ากันหมดไม่ว่าจะเป็น FC ใครก็ราคาเท่ากันค่ะ <laughs> ยืนหยัดยุติธรรมค่ะช่วยลาดเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม ช่วยลาดเสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมกดตะกร้าเลย กดเลย ไป จาก250เดี๋ยวขอเป็นคิดเป็น350แต่ส่งฟรีโอเคไหม <laughs> เขาจะซื้อไหมเนี่ย ไป แม่ช่วยกันเลยแม่ช่วยกัน ไป23คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ มา อุ้ยแม่เร็วเหลืออีก2บ้าน ทุกคนเหลืออีก2บ้านจ้าช่วยดิฉันด้วย เหลืออีก2บ้านเท่านั้นช่วยดิฉันด้วยเร็ว กดสั่งเรียบร้อยขอบพระคุณค่ะอีก2บ้านจ้า2บ้านสุดท้ายเร็ว เรียบร้อยขอบพระคุณค่ะ เนี่ยน่ารักมากเดี๋ยววันนี้แต่งตัวสวยๆให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็น ลุคแพรรี่ ที่ทุกคนคุ้นเคย ใส่วิกฉ่ำๆเจอกัน ไป กดเลยสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ใช้ตาพญาครุฑ เซรามูนมึงก็ต้องตื่นก่อนเซรามูนไปโรงพยาบาลแล้วก็แต่งเซรามูนไปบรรยายอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> มันไม่ใช่งานแฟนตาซี มันไม่ใช่งาน ดินเนอร์มื้อค่ำแฟนตาซี <laughs> ไปใส่ชุดเซรามูน ต้องตื่นก่อน กดตะกร้าค่ะ ไปแล้วนะทุกคนโอเคพอดีได้30บ้านพอดีโอเคเลิศ ไปแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งตัวให้ดู ขอเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนนะ ถึงปั๊ม